เสียงดนตรีที่คุ้นเคย กับความรักที่ร่วงเลยจากกันไป เก็บภาพรอยยิ้มซ่อนรอยน้ำตา ไว้ในบทเพลงที่ยังเพราะและสวยงาม ของเรา เหตุการณ์ที่เราสองต้องจากกัน ยังจดและจำวันนั้นไม่ลืมเลือนผ่านมานานนานความเจ็บช้ำยังไม่จาง วันวานยังคงหวนให้ใจหาย วันนี้บังเอิญเจอเพลงโปรดเธอ เพลงที่เราใช้แทนความรักมีให้กันเธอร้องให้ฉันฟัง ในวันสำคัญเสียงเพลงยังคงย้อนให้คิดถึงอ้อมกอดที่เคยคุ้น สายตาอบอุ่นที่เคยได้มอง บทเพลงที่เธอเคยร้องยังคงรั้งในตัวฉันไม่ไปไหน เปิดฟังเพลงรักที่เคยหวานที่เราต่างเคยซึ้งในวันวานเปิดมัน
ขอขอบคุณโรงเรียนวัดพิมพาวาศรีลงสาราลัยที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกัน ได้มาสร้างความทรงจำดีๆด้วยกัน และขอขอบคุณคณะครูทุกท่าน ที่คอยอบรมสั่งสอนพวกหนูมาตลอดในทุกๆเรื่อง และคอยให้โอกาสพวกหนูและอยากให้เพื่อนๆทุกคนภูมิใจในตัวเองนะ พวกแกโคตรเก่งเลยที่ support กันมาตลอด มีอะไรก็แบ่งปันให้กัน ได้เล่นสนุก ได้หัวเราะ ได้ร้องไห้ด้วยกัน โดนทำโทษด้วยกันบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจคำว่าเพื่อนมากขึ้น อีกไม่นานต่อจากนี้ สิ่งที่เราได้ทำด้วยกันจะกลายเป็นความทรงจำที่ดีช่วงม.ต้น ที่เราไม่สามารถกลับมาเป็นแบบนี้ได้อีกแล้ว สุดท้ายนี้เราขอให้ทุกคนเติบโตและมีความสุขกับเส้นทางที่เลือกนะ พวกแกเก่งที่สุดแล้ว ขอบคุณที่มาเป็นความทรงจำดีๆให้กันนะ ขอบคุณค่ะ
อยากจะขอบคุณโรงเรียนวัดพิมพาวาสมาก ที่มีกิจกรรมทั้งในโรงเรียนและน โรงเรียน คอยให้ประสบการณ์พวกหนูอยู่ประจำจึงทำให้พวกเราได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆและขอบคุณคุณครู
อ้อมกอดที่เคย
ทุกท่านเลยที่ คอย สอนอบรมพวกหนูมาตลอดแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยที่เราอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน คอยสร้างประสบการณ์วีรกรรมให้ครูอยู่บ่อยๆใครที่ย้ายไปโรงเรียนอื่นก็ขอให้โชคดี ความสุขกับสังคมใหม่ๆนะ พวกแกเก่งมาก
เปิดฟังเพลงรักที่เคยหวานที่เราต่างเคยซึ้งในวันวานเปิดมันให้ดังปิดบังเสียงของน้ำตาเมื่อวันและเวลาไม่อาจย้อนคืนหากวันไหนตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่านมาได้ยินเสียงเพลงดังโปรดมองที่ฉันส่งยิ้มให้กันเพลงนี้ยังรอเธอกลับมาร้องให้ฟังหากวันไหนตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่านมาได้ยินเสียงเพลงดังโปรดมองที่ฉันส่งยิ้มให้กันเพลงรักของเรานั้นยังสวยงาม กลับมาได้ไหมเธอ